สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่กับหมูคือเก่าครับ วันนี้จะ พาพี่น้องมาเรียนรู้การ รีดน้ำเชื้อครับ สำหรับผมก็ คือมือใหม่ครับ ก็ พาพี่น้องมาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ อันดับแรกคือ ให้อาบน้ำ พ่อหมูที่เราจะเตรียมรีดไว้ก่อนครับ อาบน้ำให้เพิ่นสดชื่นนะครับ อาบน้ำล้างคอกให้เรียบร้อยครับ เราจะให้อาหารเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับ ก็อาบน้ำเพิ่น เดี๋ยวอีกจักหน่อย อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเราจะทำการรีด ให้พี่น้องเบิ่งกันครับ นะครับพี่น้องครับ เป็นขั้นตอนการ เตรียม แก้ว รองรับน้ำเชื้อนะครับ นี่ครับแก้วทึบแสงครับ แก้วหยังก็ได้ครับ แต่เราจะใส่ใส่ถุง เอาเอาถุงลงไปในนี้นะครับ ไว้ถ้าเวลาเรา เอาน้ำเชื้อเราจะได้ เอาใส่ถุงไปนะครับ หรือเราจะบ่ใส่ก็ได้ครับเราเราจะเอาเอาใส่แก้วเลยก็ได้ แล้วผมจะใส่ถุงนะครับ แล้วยางรัดครับ ยางรัดชั้นหนึ่ง ที่นี่ก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ เอาถุงใส่ ใส่แกงก็ได้ครับให้จะดีกว่าถุงแบบนี้ครับ มันจะเทง่ายครับ ต่อไปเราก็จะมี มีแผ่นกรองน้ำเชื้อครับ เราก็จะเปิดออกเราก็จะ ดึงมาแผ่นหนึ่งก่อนครับ ขั้นตอนที่สองเราก็ไปเอาหุ่นครับ หุ่นเราอยู่ฝั่งพี่ เดี๋ยวผมจะเอาหุ่น ไปหาเพิ่นครับ เห็นไหมครับ นะครับเอาไว้กลางๆจักหน่อยครับ นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากเขารีดแล้วมันมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีเม็ดสาคู ลงมานำเนี่ยครับ ก่อนก่อนที่เราจะรีดเราก็บ่เอานะเม็ดสาคูครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็ยังหลงเหลืออยู่ครับเราเราก็เลยได้ใส่แผ่นกรองกรองออกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งหน้าตาข้างใน น้ำเชื้อว่าจะได้หลายส่ำใดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องแกะ แกะอันนี้แผ่นกรองออกก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ น้ำเชื้อเราก็จะอยู่อยู่ในในถุงนะครับ เวลาเราจะเอาไปใส่เราก็จะเอา ดึงดึงถุงออกนะครับ หรือว่าเราจะบ่ บ่ใส่ถุงก็ได้หรือเราจะ เอาเอาใส่ ไอ้ ไอ้ แก้วเราเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะดึงดึงถุงออกมานะครับ ว่าเป็นจั่งใดนี่เราบ่ได้เอาไปใช้งานจริงนะครับ เพียงแต่ว่าเราเรารีด รีดทดลองเบิ่งซื่อๆครับเราก็จะมียาง มัดอยู่นะครับ เดี๋ยวเอามาฟังพี่ครับเดี๋ยวเหี่ย เดี๋ยวเปิดไฟก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็น นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะดึงถุงออกมาครับ นี่ครับ มาตัวนี้ สำหรับอันนี้เป็น เครื่องซีลนะครับ เราจะ จะใส่เครื่องตัวนี้เป็นเป็นตัวซีลหลอดน้ำเชื้อนะครับบรรจุน้ำเชื้อเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ
สำหรับหลอดหลอด
นี่ครับ เขาจะบรรจุได้หนึ่ง หนึ่งร้อยซีซีนะครับ นี่ครับบอกหนึ่งร้อยซีซีครับ แต่ว่าเขาจะบ่บ่บ่เอาใส่ถึง หนึ่งร้อยครับเอาประมาณแปดสิบครับ เพราะว่าเขาใส่เองเพราะเพราะว่าเรา ผมก็ใหม่นะครับคือว่าบ่บ่เคยซีล แบบว่าซีลมันค่อยจะได้ง่ายนะครับ พี่น้องครับนี่ครับเทใส่แก้วเรียบร้อยแล้วครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่ ใส่หลอดน้ำเชื้อครับ เดี๋ยวสิมี ผู้ซอยครับเดี๋ยวซอยไทยครับ นี่ครับหลอดหลอดน้ำเชื้อจะอยู่แบบลักษณะจังซี่ครับเดี๋ยวน้ำเชื้ออยู่ในนี้เขาจะเทค่อยค่อยเทครับอย่าให้วินฟอง เทแบบนี้ครับ เขาจะใส่ แปดสิบซีซีนะครับพี่น้อง ครับ ฟองนิดหน่อยบ่เป็นหยังครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วหนึ่งหลอดครับ อีกหลอดหนึ่งครับ เราจะบ่ทันเฮ็ดสารละลายนะครับเพราะว่าเฮ็ดบ่ทันได้เป็นนะครับ เราจะเอา สดซะก่อนครับ มันเหลือครับได้เก้าสิบครับ เกือบร้อยเอาเอาให้เบิดพอดีครับ เป็นว่าได้ได้สองร้อยซีซีแล้วครับ อยู่ในนี้เหลืออยู่นิดนึงครับนี่ครับมันจะมีมีปุ่มปรับปรับตั้งเวลานะครับ ว่าจะเราจะใส่ความร้อนจักนาทีนะครับเราจะปรับไปอยู่ที่ หา เบอร์หาครับหาหาจุดหาครับประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แบบนี้เราก็จะ เอา หลอดมา หันมาใส่จังซี่ครับ มือใหม่ครับหาเทศ จะเอามาใส่ แบบจั่งซี้นะครับ เราก็จะ ถอยออกมาหน่อยนึง ก็จะ กดลง กดลงสิครับ เราก็จะนับหนึ่งฮอดสิบว่าไฟดับครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถ้าไฟดับเราก็จะ นับฮอดสิบเราก็ถอนนี่ออกนะครับ ถอนขามันออก วิธีนี้เราก็ดึงขึ้นมาครับ นี่ครับ มันก็จะ เป็นลักษณะนี้นะครับ มันก็สิซีลสนิท ดีครับแบบนี้ แต่ว่าโดยปกติแล้วเราก็จะบ่ใส่เต็มปานนี้ครับมันเต็มมันจะซีลยากครับ มีอันนึงครับ นี่ครับ รีดมื้อนี้ได้ สองหลอดครับประมาณ สองร้อยซีซีครับ ถ้า เราจะเฮ็ดน้ำเชื้อสด รีดน้ำเชื้อสด ผสมเลยครับ เพราะว่า เราตีสารยังบ่ทันเป็นนะครับ นี่เป็นการใส่ได้ครับ ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ